สวัสดีครับ วันนี้เราจะไปร่วมบูชาวัตถุมงคลของสมเด็จพระสังฆราชกันนะครับ ซึ่งได้จัดงานพุทธภิเษกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และยังได้นิมนต์พระเกจิชื่อดังจากทั่วประเทศมานั่งปกปลุกเสกอีกด้วยนะครับ โดยหากร่วมบุญ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะได้รับพระผงรูปเหมือนของสมเด็จพระสังฆราชเป็นที่ระลึก ซึ่งปัจจัยที่ร่วมบุญในครั้งนี้ เพื่อนำไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมของสมเด็จพระสังฆราช โดยขณะนี้ทางธนาคารออมสินได้เปิดให้ร่วมบูชาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะเดินทางไปบูชาวัตถุมงคลรุ่นนี้กันครับ ตามมาเลยครับ นี่เปิดถึงวันไหนนะครับ
ไปเรื่อยๆอยู่
เปิดเปิดได้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
เพราะเขาส่งมาแล้วก็น่าจะให้หมด
ครับผม มีทุกสาขาใช่ไหมครับ
แต่ว่าถ้าใช่ครับถ้าถ้าสมมติว่าเราอยากได้ชุดใหญ่แบบนี้นะครับ ชุดใหญ่ที่เป็น อันนี้ชุดใหญ่เนาะ
ครับ
ชุดใหญ่ถ้าถ้าชุดนี้เก้าเก้าหมื่นบาท
ครับ
ชุดชุดนี้เก้าหมื่นบาทแต่ว่าถ้าเออจะจะมีสามเหรียญ และชุดนี้สามพันสามพันจะมีแปดเหรียญครับ
ครับ
ชุดนี้ อันนี้เอาไปได้เลยนะ
ครับ อันนี้ชุดนี้อยู่ที่ธนาคารก็มีให้บูชาใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ชุดชุดสามพันนี่อยู่ที่ธนาคารมีให้บูชา
ต้องไม่ครับต้องต้องไปจองเองที่วัด
อ๋อ สองชุดนี้ไม่มีอยู่นี่
ใช่ครับไม่มี
ครับผม ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ นี่นะครับ เมื่อสักครู่เราได้เข้าไปร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลของสมเด็จพระสังฆราชมานะครับ ร่วมบุญ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จะได้ พระผงรูปเหมือนของสมเด็จพระสังฆราชมาหนึ่งองค์นะครับ ซึ่งผมได้ร่วมบุญไปทั้งหมดสองกองนะครับ ที่เหลือนั้นจะเป็นของพี่ๆที่ทำงานฝากร่วมบุญมานะครับ ซึ่งลักษณะกล่องภายนอกเนี่ยถือว่าทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวด้านในจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามเลยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราได้ไปร่วมบุญสร้างสถานปฏิบัติธรรมของสมเด็จพระสังฆราชมานะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะได้เป็น พระผงรูปเหมือนของสมเด็จพระสังฆราชเป็นที่ระลึกนะครับ ซึ่งผมร่วมบุญไปทั้งหมดสองกองนะครับ ก็จะได้มาอยู่ด้วยกันสองรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งรูปแบบนี้จะมีทั้งหมดอยู่สี่รูปแบบนี้นะครับ ถ้าใครที่ไปร่วมบูชาสามารถเลือกแบบได้นะครับว่าจะเอารูปแบบไหนนะครับผม ซึ่งผมก็เลือกรูปแบบด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูด้านในนะครับ ว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนครับผมไปดูกันเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้านในกันนะครับว่าแต่ละรูปแบบนั้นด้านในจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ มาดูกล่องแรกนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็พร้อมเลี่ยมมาให้เลยนะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูอีกกล่องหนึ่งนะครับ นี่กล่องที่สองนะครับ นี่ครับ ซึ่งจะสังเกตว่า ถึงกล่องจะคนละรูปแบบนะครับ แต่ว่าด้านในนั้น เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับ นี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะด้านในออกมาดูนะครับผม ครับผม หลังจากที่เราเปิดด้านในออกมาดูนะครับ ก็จะพบว่ามี พระผงรูปเหมือนของสมเด็จพระสังฆราชหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็เป็นสร้อยห้อยพระสำหรับใส่ได้เลยนะครับ อันนี้พร้อมใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพระกันนะครับ นี่ครับ สวยมากเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวหนังสืออยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะ อ่า อันนี้คือด้านหลังครับ นี่นะครับ โดยที่พระผงรูปเหมือนสมเด็จพระสังฆราชองค์นี้นะครับ จะมีมวลสารประกอบไปด้วยเกศาของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ แล้วก็จะมีมวลสารจากพระเถราจารย์สายวิปัสสนานะครับ เพราะฉะนั้นพระชุดนี้นะครับ ควรค่าแก่การเก็บไว้บูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถร่วมบูชาได้ที่ธนาคารออมสินทั่วประเทศนะครับผม สำหรับท่านที่ร่วมบุญ สามพัน บาทนะครับ ท่านจะได้รับเป็นชุดมงคลบพิตรนี้นะครับ เป็นของที่ระลึกนะครับ ซึ่งในชุดมงคลบพิตรนี้นะครับ จะประกอบไปด้วยเหรียญทั้งหมด แปด เหรียญด้วยกันนะครับ เป็นเหรียญชุบทองนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็จะมีเหรียญพระพุทธอังคีรสนะครับ เหรียญพระหูยาน แล้วก็เหรียญหลวงพ่อนาคนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญเสด็จพ่อรอห้านะครับ สองเหรียญ ซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางที่ต่างกันนะครับ แล้วก็จะเป็นเหรียญของสมเด็จพระสังฆราชนะครับ เป็นเนื้อผงกับเนื้อชุบทองนะครับ ทั้งหมด แปด เหรียญนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ สักเหรียญหนึ่งนะครับ นี่ เสด็จพ่อรอห้านะครับ นี่ครับ สวยมากนะครับ อ่า เดี๋ยวดูสมเด็จพระสังฆราชเนื้อผงครับ นี่ครับ โอ้ผมดูใกล้ๆนี้ รู้สึกขนลุกนะครับ ให้จับขึ้นมา โอเคครับผม ถ้าใครที่อยากจะร่วมบุญบูชานะครับ ท่านสามารถก็ไปร่วมบุญได้ที่เพจนี้นะครับ เพจ Facebook ชื่อว่าสมโภช หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี วัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามนะครับ เพจนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ท่านก็ได้นะครับ ท่านเข้าไปสอบถามได้นะครับ เพราะว่าชุดนี้นะครับ สามพัน บาทตัวนี้จะไม่มีให้บูชาที่ธนาคารออมสินนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ หากท่านชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ